มามาพี่น้องมา
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยตับ
อืม จะบอกด้วยว่าล่มสิมาอัน อันต่ำขากล้องข่อยน้องพี่น้องเดี๋ยวเอายังเต่งก่อน
อืม ลมแห้งแห้งมาเนี่ย
เออล่มแห้ง
อืม
ต้องเต็งไว้ก่อน ยานมันตบบาทเดียว สวัสดีครับพี่น้องมา
มือแล่แหลกนะ
อืม มือมือข่อยแตกเจ้าเรียกข่อยแตก
หลับก็ได้ ดำแล้วก็หลับก็ได้
อืม เขาจนเย็น
อืมเนาะจะกราบเราก็กราบอีกเนาะขอบุญก็ลืมเด้อ เอาซึ่งซึ่งแห้ง
ย่ำน้ำไปย่ำได้กี่ไร่
เบิ่งดูหนานะ เขาฝ่าเขากะไปเลยอืมเป็นน้ำน้ำ
อืม
เลยไปจะเอาเลยได้ด่าคอยกับหนาเจ้านะ
อืม
อืม
ก็ตากแดดเนาะพี่ว่า
ตากแดดมันน้ำมันเป็นน้ำน้ำ ไม่ได้เกี่ยวดอก หมกอกลูก
ว่ามัน เป็นฝ้าไงวะ
อืม
มันเป็นน้ำก่อยเอาไดเป่านะบอก
เอาได้เป่าหน้า
บัวยามเป่าผมเป่าหยังนะมันถือความร้อนถือลม มันหนาวเลย อาบน้ำมาแล้วก็เป่าซุมื้อซุมื้อซุมื้อ
ก็ไหมล่ะ อืม
ก็ไม่ได้เป่าแห้งนะ
ใช้ครีมราคาเป็นหมื่นกับข้าวเราอยู่นี่ค่ะ ข่อยเป็นคนแพ้ง่ายเลย ผิวบ่คือชาวบ้านนะบางเล็บมือเล็บตีนบ่เคยดำก็ดำ
อืม
อืมน้ำเป็นน้ำน้ำ
จกทานน้ำ ใบทานดู อยู่หมุกจนหมาเขาใส่เตาแก๊ส
น้ำอยู่หมุกมันรอดแล้วอาบลงไปนี่สะอาดเกลี้ยงเลยแบบ มอนหลุดๆจนโตนะ
อืม
อันนี้อาบน้ำคือบ่ได้อาบนี่เบิ่งนะ มันนะยะๆจ้ะ
แล้วเจ้าเชียร์นุ่งเนาะ
มาเขาหอมมาแบบ
ไปเยี่ยม
เขาซื้อหวยเมื่อคืนนี่เขาซื้อสามสามหนึ่งเนาะ มันออกหนึ่งสามสาม เอาก็เขาขี้เดียดมันปีนกัน
เอามันเนี่ยคือยังกินอยู่ร้านเลย วันนี้นะ อืม
อืมแทบ
อืม
ทั้งเห็ดทั้งจุ่ม แทบ
แบบนึง แบบกินอยู่ร้านเลย แล้วว่าจะขอบคุณ เอฟ ซี อย่างเดียว
เขาลืมนะฮะมันออกเออ ขอบคุณพี่สาวคนสวย เดินทางเงินมาให้ ฉลองกินหลับตับจูตับ ตักฉลองเนาะฉลองแห่งความดีใจซื่อๆเนาะ ขอบคุณด้วยคนหลายๆให้ร่ำให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ ส่งเงินมาให้ซื้อกับข้าวกับน้ำในเฮือนในซ่านนี่แหละอืม ขอบคุณหลายๆค่ะ อยากกินยังก็เลยเจ้าเพจว่าอยากกินจูตับอยากกินตับเหรอ เอากินก็กิน
ใหญ่มันด้วย
อืม
เมื่อคืนมันจะนอนอยู่มึง
ตีสามครึ่ง
อืม เนาะ
ไม่ยังนั่งเว้ากันซื่อๆบ่ได้มีหยังอืมบ่ได้กินหยัง แล้วก็นั่งเว้ากันเบิ่ง เจ๊ขาวแล้วอันแทงบอลเราเบิ่งเราแทงบอล
อะไรบ่มึง
หนู เขาแทงแมนยูอ่ะ เขาแทงของเขาบ่เป็นหรอกเขาบ่ฮู้ แล้วชวนเขาอยู่เอาบ่ เขาบ่ฮู้ว่าเขาบ่บ่เป็น
แทงบอลมันต้องมาอัตราต่อรองมัน อยู่ในบ้านใดนักเตะเก็บลำใด บางที่เล่นในทีมไงสมมติไปก็บ่ได้เลย บางที่ทีมไงมันบาดเจ็บก็มี นักเตะมันเปาะก็มี
ชีวิตนี่เขาแทงแต่หัวอย่างเดียว
อืม
น้องอืดไม่แทง
ต้องเบิ่งที่นักเตะนำอีกหลายอย่างประกอบ
<laughs> คอหัวต้องมาทางแม่ความมนนะ
เป็นเจ้าบ้านบ่หรือไปเยือนเขาอยู่ นั่นก็ช่วยหาคู่ มือไปเจ้าแท่ง บ่ได้แพ้เจ้าคู่เลย แต่เพียงแต่ว่าเขาต่อเขาหลายเลย
เขาเจ้าแท่งชิบท้องขู่
อืม
เขาก็ได้นะบางคน
โอ้ มันก็คือกันกับซื้อหวยน่ะฟุก เอาสิบสองคู่น่ะ
เขาให้แค่ยี่สิบบาทเขาได้ตั้งสี่หมื่นเขาบอก
อืม
สามหมื่นกว่าแม่นบอก
มันก็สิแม่นด้วย
เขาว่าเล่นประมาณห้าคู่สามคู่นี่พอดี
อืม
ฮะ
มันจะมีรุ่นก่อนเนาะ
อืม
แล้วก็เล่นสิบสองคู่ไปแพ้แล้วสองคู่ครับ บ่ได้
บ่ได้ก็สิเสียใจเพียงยี่สิบบาทหนึ่ง
อืม
เออ ไม่ใช่เงินหลาย แต่ว่าซุ่มเนี่ยถ้าแท่งแบบสามคู่ห้าคู่มันแพงเลยบัดนี้
แม่น
อืม
คู่ใดเฮามักอีหลี เฮาพอรู้จักทีมมันเนี่ย แทงตามที่ทีมพอดี บ่เกินห้า มันติ๊กอย่างเดียวสิบกว่าคู่นะครับ ยากมันได้เข้า
จักรู้จริงหรือบ่เนาะติ๊กอย่างเดียว
ติ๊กอย่างเดียว เขาเรียนบอลจะมีความรู้บอลนำ ต้องรู้ว่าทีมเจ้าของเก็บส่ำใดบาดเจ็บส่ำใด
นี่ละ
ความพร้อมส่ำใด บอลหยังล่ะบอลถ้วยหยังล่ะบอลลีกหรือบอลยุโรปหรือว่า บอลเตะถ้วยใดอีกเด้พี่น้องเลย อืมลองเบิ่งที่รายการที่เขาเตะนำอีก อืม บ่แม่นว่ามักแมนยู ว้าแทงแมนยูแทงแมนยู <laughs> สมมุตินะ
จักแซ่บกับเพนน
อืม เกิดแมนยูกองงานบาดเจ็บสองคนเดี๋ยวเอาตัวสำรองลงมาเนี่ย อืม ไปเยือนเขาว่านี่สมมุติ จังสมว่าแมนยูไปเยือนอาร์เซนอลนั่นเนี่ย อาร์เซนอลกับทีม ของแท้กันในของกรุงลอนดอน จังแมนยูไปเยือนเขาเนี่ยยากที่เก็บแต้มออกมาได้ อืม อืมโอเคนะแม่เนาะ อันนี้นะแล้วแซ่บก่อนครับ